เขาเรียกอะไรนะ ปลาร้าผัดจ้ะ มันเป็นปลาร้าผัด ข้าวเหนียวร้อนๆจ้า ข้าวเหนียวร้อนๆนะจ๊ะเด้อทุกคนจ้าเดี๋ยวสวอยแล้วจ้ะทุกคนจ้า กินแต่อาหารแบบ จืดๆน่ะ คุณตาก็เหมือนกัน อยากจะกินต้มแล้ว หมูที่เหลือไอ้ก้อนที่ว่าอบคริสต์มาสนั่นแหละค่ะแกจะมาทำอะไรมาดูกันจ้ะ อันนี้เป็นของคุณตาด้วยจ้ะ แกเอามาตั้งน้ำเอาไว้ถึงบอกว่าคุณตาแกกินอาหารเป็นเวลามากอันนี้ตั้งไว้เฉยๆ แกบอกว่าถ้าถึงเวลาแกถึงจะให้มาเปิดเตาอันนี้ก็ ให้แกมาทำเองจ้ะ นี่แหละค่ะถึงบอกว่าอยู่ง่ายกินง่ายสองตายาย ทำใครทำมันกินใครกินมันจ้ะ นานๆจะมาร่วมพากันสักทีหนึ่ง สำหรับบรรยากาศนอกบ้านวันนี้ค่ะ หนาวอีกเหมือนเดิม เมื่อวานยังติดบวกอยู่ วันก่อนติดบวก2 องศา เมื่อวาน-2จ้ะแต่วันนี้-5 องศาแล้วจ้ะ ในบ้านของเราก็ อันนี้บวก21 องศาหนาวยิ่งกว่าห้องแอร์บ้านเราอีกจ้ะ วันนี้หนาวแล้วก็พอมีแสง สว่างให้เรามาเห็นตอนนี้ 10 โมง จะ 20 นาทีแล้วด้วยจ้ะ นี่แหละค่ะ ถ้าว่าวันไหนหนาวจัดๆมันจะมีแสง ตะวันแต่ว่านู่นตะวันอยู่ลับขอบฟ้าค่ะ อยู่ที่นี่เราจะอยู่ในความมืดซะเป็นส่วนใหญ่แสงสว่างอันนี้พอบ่าย 2ก็มืดแล้วค่ะ อันนี้เป็นเวลาท้องถิ่นของที่นี่นะคะ ก็ 10 โมงกว่า ห่างจากเมืองไทย5 ชั่วโมง ที่ประเทศไทยก็ไปก่อน5 ชั่วโมงค่ะ คุณตาอยู่ตรงนู้นจ้ะเล่นโทรศัพท์ทั้งวันเหมือนเด็กเลยทีวีก็เปิดทิ้งไว้ นานๆพวกเราจะเห็นคนเดินผ่านสักทีหนึ่งพี่น้องจ๋า เราจะอยู่กันแบบนี้นะจ๊ะ อยู่กันสองตายาย ถึงบอกว่าฤดูหนาวน่ะอยู่ที่นี่คนจะเป็น โรคซึมเศร้าเยอะแล้วก็เป็นหลงลืมนะจ๊ะ อันนี้ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร ผู้เฒ่าผู้แก่ยังไม่อายุยังไม่เยอะก็หลงลืมจ้ะ คุณตากำลังทำหน้าที่ ปู่หรือทำหน้าที่ของคุณตา จะปีใหม่จ้ะ คุณตากำลังจะส่งตังไปให้ หลานๆได้ไปซื้ออาหารปีใหม่กันนั่นเองค่ะ คุณตารับผิดชอบดีมากในจุดนี้ ขอให้บอกแกจ้ะ ถึงบอกว่าเราอยู่กัน ถึงจะลิ้นกับฟันเราก็อยู่กันได้ เพราะว่าอะไรเรารู้ใจกันแล้วนะคะ ทุกคนจ้ะ คุณตาเป็นคนที่รับผิดชอบครอบครัวดีมาก ไม่ กระทั่งลูกยายสนนะจ๊ะเด้อลูกยายสนก็เหมือนกัน ลูกยายสนที่คุณตา แกเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กอะ่ะ แกรับผิดชอบ ดีมาก แต่แกไม่ใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย จะใช้อะไรแกจะต้องถามก่อน มีประโยชน์ไหมอะไรอย่างกันนี้ ถ้าไม่นั้นแกไม่ให้ด้วยค่ะเด้อแต่สำหรับยายสนเป็นเมีย ยายสนก็ยังไม่ได้ใช้เงินของแกเลย ถ้าว่าไม่จำเป็น เพราะว่าเราก็ พอมีงานมีการทำหรือว่าถ้าตกงานก็หลวงก็ให้เราใช้ เราก็ได้ใช้ในส่วนนั้น ถ้าว่าจำเป็นจริงๆจะใช้จ่ายอะไรอย่างกันนั้น
Ja se pyytää sieltä.
โยโอเค กำลังต้มหน่อไม้ด้วยจ้ะ อันนี้ก็จะต้มหน่อไม้ เผลอแป๊บเดียว ไหลออกซะนู่น มัวแต่วิ่งไปดูคุณตา ปิดฝาเอาไว้ เดือดล้นออกมา หน่อไม้ทำไมเป็นแบบนี้มันเป็นหน่อไม้แห้งจ้ะ ที่เอามาจากเมืองไทย กินให้มันหมดหมดทีละอย่าง หน่อไม้ไอ้ที่ว่า กระปุกกระป๋องเราค่อยมาทำกินทีหลัง ตอนนี้ก็ได้ซื้อเขากินแล้วแต่อันนี้เป็นหน่อไม้แห้งได้จ้ะเด้อ หน่อไม้แห้งที่เอามาจากเมืองไทย อันนี้ก็เป็นต้มถั่วของคุณตา เดี๋ยวให้แกมาปรุงเองได้จ้ะเด้อยายสนทำเป็นไหมทำเป็นอยู่แต่ว่าให้แกมาปรุงเอง เดี๋ยวไม่ถูกใจแก ถึงบอกว่าอะไรแกก็ทำกินเอง อันนี้มันจะง่ายกว่า ถามว่าถั่วต้มใส่อะไรนี่หมู ที่หมูอบนั่นแหละค่ะ เรากินจากเหลือจากคริสต์มาสด้วยจ้ะ เหลือจากคริสต์มาสแล้วทีนี้ ก็เอามาดัดแปลง ก็เหมือนบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ เวลาตรุษจีนทีอาหาร พวกหมูพวกไก่พวกเป็ดเหลือเยอะๆ ก็เอามาทำเป็นต้มหน่อไม้ ต้มอะไรก็ว่ากันไป ต้มจับฉ่ายก็ว่ากันไป อันนี้คุณตาก็จะมาต้มเป็น ต้มถั่วลันเตาค่ะแฮระแนเกตตัวนั่นเอง หอมอันนี้ละลายออกเอาออกมาจากช่องฟิตเลยค่ะเด้อหอมของพวกเราเอง พวกหอมเราจะปลูกในช่วงฤดูร้อนสำหรับพี่น้องที่เคยเข้าชมประจำอาจจะเห็นเนาะค่ะเนาะอันนั้นเป็นแปลงผักนะจ๊ะ ตอนนี้มันก็มีแต่หิมะแล้ว เมื่อกี้แอบเห็นได้เพื่อนบ้านมาโรยกวดอยู่ ช่วงนี้ออกนอกบ้านยากหน่อยเด้อจ้ะเด้อ ออกนอกบ้านยากเพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งค่ะมันจะเดินยากประมาณนี้จ้ะที่มองเห็น ลอดออกจากหน้าต่างนั่นเลยจ้ะ เดินยากไปไหนมาไหนยากในช่วงนี้ อันตรายค่ะเพราะว่ามันเป็น น้ำแข็งนั่นเองค่ะตามถนนหนทางมีแต่น้ำแข็งเดินยาก สวัสดีค่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการเลยจ้ะเด้อ <laughs> ได้ยินแต่เสียงเนาะทุกคนจ้ะเพิ่งเห็นหน้ากัน มาเถอะจ้ะบายข้าวเหนียวเดี๋ยวกัน ไอ้ปลาร้าบอง ไม่ถึงกับปลาร้าบองหรอกค่ะ เขาเรียกอะไร ปลาร้าทรงเครื่อง แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นปลาซะมากกว่า กับเครื่องเทศบ้านเรา สมุนไพรบ้านเรา อันนี้คั่วสุกแล้วก็จะได้คั่วสุกแล้ว นะบอกคั่วสุกแล้วเอามาจากเมืองไทยมาใส่ฟิตเอาไว้เด้อทุกคนจ๋าเราจะกินแบบนี้แหละ ตอนนี้เริ่มงัดอาหารช่องฟิตออกมากินแล้วจ้ะ พอหมดฤดูหนาวก็ค่อยว่ากันใหม่เดี๋ยวในช่วงหิมะละลายเดี๋ยวก็ปลาจ้ะ เราก็ได้หาผักหาปลากินกันแล้ว มากินด้วยกันเนี่ยทุกคนจ๋ากินด้วยกันด้วยกันเด้อ อร่อยอยู่ กินแบบนี้ตามมีตามเกิด เดี๋ยวค่อยกินไอ้นั่น ซุปหน่อไม้ คุณตาเรียกจ้ะ เปิดกล้องทีแกก็ เปิดไอ้ คอมทีแกก็ต้องทำธุระให้หมดทุกอย่างนะจ๊ะ อันนี้จ่ายบิลค่าหมอให้เอสน อยู่ที่นี่มันไม่ยากเลยค่ะเด้อไปหาหมอแล้วก็กลับบ้าน กลับบ้านมาเดี๋ยวเขามีบิลมาที่บ้านเราก็มานั่งจ่ายเอาที่บ้าน ต้มของคุณตาค่ะเป็นต้มถั่วลันเตานั่นเองเขาเรียกแฮร์เดเกตตัวก็วิ่งไปวิ่งมาอันนี้ก็จะสุกแล้วค่ะก็ใส่เครื่องปรุงแกมาดูของแกเองว่าเธอใส่อะไรไปมั่งคุณตา พิถีพิถันมากเดี๋ยวมารับประทานด้วยกันค่ะ ต้มหน่อไม้สุกแล้วพอดีวิ่งไปวิ่งมาข้าวปั้นนี่กำลังจะจิ้มทุกคนเอ๋ยนี่แหละ แห้งหมดเลย สรุปแล้วหน่อไม้แห้งอันเมื่อกี้ จะทำอะไรค่อยว่ากันทีหลังเนาะ แกงใส่ใบยะนางใส่เห็ด แต่ตอนนี้ขอจิ้มก่อนเด้อขอให้มันให้ เป็นผักไปก่อน จิ้มกับปลาร้านี่แหละทรงเครื่องเนี่ย ไม่ได้กินหรูหรา เด้อพี่น้องเด้อกินแบบนี้แหละ ปลาร้าเจ้านี้อร่อย ของใครของพี่สะใภ้ยายสนเอง จะทำขายอยู่หน้าโรงพักเสิงสางเด้อพี่น้องจ๋า อำเภอเสิงสาง จะใส่ปลาร้าน้อยจ้ะ นอกนั้นเป็นเนื้อปลาดุก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพวกเครื่อง เขาเรียกอะไรนะ ปลาร้าผัดจ้ะ มันเป็นปลาร้าผัด ผัดสุกแล้วเด้อ แกใส่ปลาดุกเยอะ อร่อยทุกคน ทำไมไม่ใส่ถ้วยดีๆย้ายใส่แบบนี้เลยจ้ะ กินไม่หมดก็ปิดฝา ซุปเปอร์แวร์แล้วก็ แช่ตู้เย็นไว้กินไม่งั้นกลิ่นมันจะออก เดี๋ยวเขาจะดุเอา ปลาหมึกด้วย มีแต่ของหอมๆ ข้าวเหนียวอันนี้นิ่มอยู่จ้ะปั้นได้ทุกทีอ่ะ เดี๋ยวตนซื้อมามันแข็งมากมันปั้นแทบไม่ได้น่ะมันแข็ง มันไม่ติดกันอันนี้พอเราปั้นแล้วมันก็ยังว่าเหนียวนุ่มติดกัน แต่แมรี่สิปิตาแกสสิละ กุนเสือ บอกเขานิดนึงทำไมเอามือหยิบมันเป็นข้าวเหนียว แซ่บอยู่ทุกคนจ้ะ ยายสนเป็นเนี่ย กินข้าวเจ้าซะส่วนใหญ่เด้อ กินข้าวเจ้ามันเปลืองกับ อร่อย กินข้าวเหนียวน่ะมันจะลืมอิ่มแล้วจ้ะเด้อเพราะว่าข้าวเหนียวมันก็นุ่มก็นิ่ม แล้วทีนี้บางทีกินน่ะ มันลืมอิ่มมันทำไมถึงลืมอิ่มความอร่อยของเขานุ่มนิ่มอร่อย ยายสวนกินข้าวเหนียวส่วนใหญ่เนี่ย ลืมอิ่มทำไมถึงบอกว่าลืมอิ่มปากมันอร่อย แต่ท้องมันจุกเข้าไปแล้วแต่ปากมันยังอร่อยอยู่นะคะเพราะว่าความนุ่มนิ่มความอร่อยของเขานั่นเอง มันถึงลืมอิ่มจ้ะ ต้องบอกว่าเลิกกินเอา <laughs> กินเมื่อไหร่อร่อยทุกที แต่ส่วนใหญ่จะกินเป็นข้าวเจ้าข้าวสวยจะมากกว่าเพราะว่า เรากินมาแต่เล็กจนโตถนัดใครถนัดมันบางคนก็กินข้าวเหนียว ตั้งแต่เล็กจนโตบางคนก็กินข้าวเจ้าตั้งแต่เล็กจนโตก็ถนัดใครถนัดมันแต่ก็เปลี่ยนกินข้าวเหนียวมั่งข้าวเจ้ามั่งอะไรอย่างกันนี้แหละค่ะเพราะว่า สองข้าวนี่มันเราเกิดมาตั้งแต่เด็กเนาะแต่เด็กจนโตเราก็กินเข้ามาแม่โคศก ที่ทำให้เรา ได้เติบโตมาทุกวันนี้ ก็เพราะกินข้าวนี่แหละค่ะกินข้าวกินปลา โอเคเด้อค่ะเด้อพี่ๆน้องๆจ๋ายายสนก็กราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจค่ะที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมาดูแลสุขภาพค่ะเจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้าหรือเจอกันทางไลฟ์สดค่ะพี่ๆน้องๆค่ะฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเด้อเวลาไลฟ์สดหรือว่าลงคลิปอะไรใดๆมันก็จะได้แจ้งเตือนไปที่โทรศัพท์ของพี่น้องค่ะโอเคค่ะรักทุกคนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย